ทำง่ายมากค่ะคุณผู้ชม เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะเลยค่ะ เวลาไก่ทอดน้ำปลาเราจะไม่ใส่แป้งทอดกรอบเยอะนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราไม่ได้ทำไก่ทอด ไก่ทอดน้ำปลาขั้นตอนการทอดเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วค่ะ ต้องใจเย็นๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็พบกับกับข้าวเล่าเรื่องbyDaengJazzอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เด็กๆก็อยากจะทานเมนูง่ายๆนะคะ อยากจะทานเมนูไก่ทอด ก็เลยเลือกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ ไก่ทอดน้ำปลาเนี่ยก็คือทำง่ายมากค่ะคุณผู้ชม เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าไก่ทอดน้ำปลาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือ วันนี้แดงแจ๊สใช้ ปีกกลางนะคะ น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ น้ำปลาเนี่ยใช้น้ำปลาดีหน่อยนะคะ จะทำให้ไก่ทอดน้ำปลาเราอร่อยนะคะ วันนี้ใช้น้ำปลาสามช้อนโต๊ะสำหรับไก่หนึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ใช้พริกไทยป่นค่ะ พริกไทยป่นนี้หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลนี้ใช้ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็มีแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชม ยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้จะใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีสุดท้ายค่ะ ก็คือใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนี้แดงแจ๊จะเอาไว้สำหรับฉีกนะคะ แล้วก็มาทอดกรอบ แล้วก็โรยหน้า จะทำให้ไก่ทอดน้ำปลาของเราเนี่ยน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เรามาหมักไก่เลยค่ะ เพราะว่าไก่ทอดน้ำปลานะคะ จะต้องหมักไก่ไว้อย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยเอามาทอด จะทำให้ไก่ทอดน้ำปลามีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มต้นจากที่น้ำปลานะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ปีกไก่นะคะ ปีกกลางนะคะ หนึ่งกิโลกรัม น้ำปลา สามช้อนโต๊ะใส่ลงไปค่ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็อันนี้เวลาไก่ทอดน้ำปลาเราจะไม่ใส่แป้งทอดกรอบเยอะนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราไม่ได้ทำไก่ทอดนะคะ เราใส่แค่ให้แป้งเนี่ยมันติดกับหนังไก่แค่นั้นก็พอ นั้นจะแดงจะคิดว่าจะใช้ประมาณสาม สามช้อนโต๊ะนะคะ ลองดูค่ะ ว่ามันคลุกเคล้าพอได้ไหม เนี่ยค่ะ สามช้อนโต๊ะแดงจะว่าพอดีแล้วค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงกับ ตัวแป้งทอดกรอบเนี่ยเข้ากัน แป้งเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ อยากให้มันติดอีกนิดนึง มันติดน้อยไปนะ เราค่อยเติมทีหลังได้ค่ะ คุณผู้ชม ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบปรุงลงไปนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเห็นไหมคะ แป้งกับเครื่องปรุงก็เริ่มเข้ากันแล้ว เครื่องปรุงน้อยมากค่ะ คุณผู้ชม ขอใส่แป้งเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ อีกหนึ่งช้อน เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยติดมาก ก็สรุปว่าเราใช้แป้งประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ คือมันจะต้องหนืดๆนิดนึงอะค่ะ ไม่งั้นมันทอดแล้วมันจะไม่ติด อ่า ต้องติดประมาณนี้ค่ะ เวลาทอดแล้วมันจะกรอบ หนังจะกรอบอร่อย เนี่ยค่ะ ให้มันอย่างนี้ เมื่อกี้น้ำมันเป็นน้ำเกินไป มันไม่หนืดพอ เราอยากให้แป้งมันหนืดอย่างนี้ เนี่ยค่ะ จับไปนะคะ หมักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ wrapping ไว้ แรปไว้นะคะ จะได้แบบว่าเอาไปแช่ตู้เย็น เราไปแช่สัก หนึ่งชั่วโมงนะคะ คุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราก็มาสาธิตวิธีการทอดไก่ทอดน้ำปลาค่ะ หนึ่งชั่วโมงเจอกันค่ะคุณผู้ชม ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับการหมักไก่ทอดน้ำปลานะคะ เราก็ตั้งน้ำมันทอด นี้เราลองทอดกระทะแรกดูแล้วนะคะ น้ำมันก็ร้อนแล้วลองใส่ไปดูแล้วนะคะ กระทะแรก ไก่ทอดน้ำปลาขั้นตอนการทอดเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วค่ะ ต้องใจเย็นๆ ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆทอด ค่อยๆไล่เลือดไก่ให้มันออกไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะเทคนิคที่จะทำให้ไก่ทอดน้ำปลาของเรากรอบนานก็คือเราจะทอดสองรอบ เพราะฉะนั้นรอบแรกนะคะ เราก็จะเนี่ยค่ะเหลืองประมาณนี้พอแล้วนะคะ แล้วเราก็พักไว้ก่อนค่ะกระทะที่สองค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เหลืองกำลังดีนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเหลืองไม่ต้องเกรียมมากนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยซ้ำอีกที ลงมาลงกระทะที่สามค่ะ คือเราเวลาเราทอดเนี่ยเราก็ต้องดูน้ำมันในกระทะเราด้วยเนาะ คือถ้าเราใส่ประมาณ เจ็ดแปด ชิ้นได้เพื่อให้มันเหลือพื้นที่เนี่ย คือระดับความร้อนของน้ำมันมันก็จะคงเดิมคงที่นะคะ ถ้าเราแบบว่าทอดครั้งละแปดชิ้นแต่กระทะต่อไปอุ้ยจะทอดหมดเลย สิบสอง ชิ้น สิบ ชิ้นอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นการสุกหรือการระอุความร้อนที่มันจะระอุเข้าไปในเนื้อไก่อะไรพวกนี้มันก็จะใช้เวลาที่ต่างกัน ฉะนั้นเราต้องพยายามทอดเอ่อปริมาณน้ำมัน ปริมาณเอ่อของความร้อนของไฟ แล้วก็ปริมาณชิ้นไก่เนี่ยในอัตราที่เท่าๆกัน เพื่อให้มันสุกเหมือนๆกันนะคะน่าทานมากเลย สีสันนะคะ เหลืองทองมาก น่าทานมาก พักไว้ก่อน พักไว้ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เราจะทอดไฟแรงเลยดูที่เปลวไฟเลยนะคะ ว่าแบบเราเปิดไฟแรงเลย เพื่อให้น้ำมันเนี่ยร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาไก่เนี่ยลงไปจุ่มทอด อีกครั้งหนึ่ง การทอดครั้งที่สองเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ก็คือว่าหนึ่งทำให้ไก่ทอดน้ำปลาของเราเนี่ยกรอบนานนะคะคุณผู้ชม สองทำให้ไก่ทอดน้ำปลาของเราเนี่ยไม่อมน้ำมันค่ะ เวลาเราทานก็จะทานแบบอร่อยนะคะ ไม่อมน้ำมัน เวลาเราลงทอดไฟแรงๆเนี่ยนะคะ ก็เอาให้แบบว่าประมาณ ประมาณกระชอนของเราเนี่ยตักไก่ขึ้นมาได้ทันนะคะ อ่าโอเค เนี่ยค่ะ ไฟน่าจะแบบได้แล้วค่ะ ลงเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลงให้เขาแบบว่านี่หน่อย แล้วก็ขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องนานค่ะ นี่ค่ะ ก็ตักขึ้นเลย เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะทำให้ไก่ของเราไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ไก่ของเรากรอบนานด้วย นี่เราก็ปิดไฟแล้วนะคะ พอปิดไฟแล้ว เราจะมีใบมะกรูดนะคะ คุณผู้ชมใบมะกรูด ซึ่งเราเด็ดไว้แล้วนะคะ เด็ดไว้แบบนี้เลย เราปิดไฟนะคะ เราเอาใบมะกรูดเนี่ยใส่ลงไปในกระชอนแบบนี้ค่ะ เราทอดกรอบใบมะกรูดค่ะ ลงไปเลยค่ะ ปิดไฟนะคะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยยังร้อนอยู่นะคะ เราใช้อาจจะกระเด็นบ้างนะ <laughs> นี่ค่ะ ใช้กระชอน แล้วเราก็เอามาโรยหน้า แค่นี้ก็กรอบแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวอันนี้เราพักแยกไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อให้น้ำมันสะเด็ดน้ำมันไปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไก่ตัวนี้นะคะ คุณผู้ชมไปจัดใส่จานค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับไก่ทอดน้ำปลานะคะ วันนี้นะคะ สูตร หนึ่งกิโลนะคะ ถ้าคุณผู้ชม ทำไก่ทอดน้ำปลาครึ่งกิโลนะคะ ก็ลดอัตราส่วนของสูตรหมักลงครึ่งหนึ่งนะคะ การันตีว่าทำตามสูตรนี้นะคะ อร่อยแน่นอนค่ะคุณผู้ชม วันนี้คุณพ่อบ้านนะคะ แอบไปซื้อคอหมูย่างน้ำตก แล้วเราก็จะตำส้มตำทานกันเองค่ะวันนี้นะคะ เตรียมไว้แล้วค่ะด้านหลังเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เครื่องส้มตำค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมไก่ทอดน้ำปลามาจนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามแดงแจ๊สนะคะสองช่องทางเหมือนเคยนะคะ MASSPOTATO Channel ค่ะ ช่องทาง YouTube นะคะ ส่วนเอ่อ Facebook Fanpage นะคะ กับข้าวเล่าเรื่องbyDaengJazz ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาฝากกดไลค์เอาฝากกดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กระดิ่ง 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 จะได้เจอกันบ่อยๆ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ